คุณผู้ชมครับ และนี่คือบูธ TTB Drive นะครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ 42 นี้ ในปีนี้ TTB Drive เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้าง ไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับสำหรับงาน Motor Expo ครั้งที่ 42 ในครั้งนี้นะครับดีลดีให้สุดใจกับ TTB Drive ช่วยผ่อนรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุด 3,000 บาท New Car สินเชื่อรถยนต์ใหม่ เพียงสมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ TTB Drive พร้อมเปิดบัญชี TTB All Free และสมัครเข้าใช้งานแอป TTB Touch ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม 2568 และได้รับการอนุมัติพร้อมเกิดสัญญาภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง 5.21%ถึง 10%ต่อปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด My Credit รู้วงเงินสินเชื่อทันใจ เช็ควงเงินใน 2 นาที กับ TTB Drive TMB ธนชาติ ข้อเสนอ Motor Expo 2025 วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ถึง 10 ธันวาคม 2568 สมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ TTB Drive รับช่วยผ่อนรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุด 3,000 บาท พร้อมเปิดบัญชี TTB All Free และสมัครเข้าใช้งานแอป TTB Touch เฉพาะแบรนด์แต่ละรุ่นย่อยที่ร่วมรายการจากตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ที่เป็นทางการ และมีระยะเวลาผ่อนชำระตั้งแต่ 48 ถึง 84 เดือนเท่านั้น พิเศษ สมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ผ่าน My Credit รับฟรี Power Bank มูลค่า 990 บาท พร้อมเปิดบัญชี TTB All Free และสมัครเข้าใช้งานแอป TTB Touch ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์จำนวน 1 เครื่อง ภาพ Power Bank เป็นการจำลองเพื่อการโฆษณาเท่านั้น รับเพิ่ม สมัครบัตรเครดิต TTB ใบแรกเท่านั้น รับกระเป๋า Limited Edition 2 ต่อ ต่อที่ 1 Shopping Bag Mickey and Friends ขนาด L65 คูณ S45 คูณ W19 เซนติเมตรมูลค่า 590 บาทจำนวน 1 ใบ เมื่อมีการใช้จ่ายสะสมผ่านบัตร 5,000 บาทขึ้นไป พร้อมใช้บริการแอป TTB Touch และบริการ e-statement ภายใน 30 วัน นับจากวันที่ได้รับการอนุมัติบัตรเครดิต ต่อที่ 2 กระเป๋าเดินทางล้อลาก Mickey Mouse สีขาวขนาด 20 นิ้ว มูลค่า 5,990 บาทจำนวน 1 ใบ เมื่อมีการใช้จ่ายสะสมผ่านบัตร 15,000 บาทขึ้นไป พร้อมใช้บริการแอป TTB Touch และบริการ e-statement ภายใน 30 วัน นับจากวันที่ได้รับการอนุมัติบัตรเครดิต พิเศษ ลูกค้าบัตรเครดิต TTB ที่มียอดใช้จ่ายในงาน Motor Expo 2025 และคะแนนรับเครดิตเงินคืน 12% บัตรเครดิต TTB ทุกประเภท ที่มีสินเชื่อ TTB Drive ที่ผ่อนดี และคะแนนรับเครดิตเงินคืน 10%บัตรเครดิต TTB ทุกประเภท เมื่อมียอดใช้จ่ายขั้นต่ำ 1,000 บาทต่อ sales slip และจำกัดการแลกคะแนนสะสมสูงสุด 100,000 คะแนน บัญชีบัตรหลัก ตลอดรายการส่งเสริมการขาย ส่ง SMS เพื่อแลกคะแนนทุกครั้งที่ทำรายการ พิมพ์ MEBP ตามด้วยคะแนนที่ต้องการแลกทุก 1,000 คะแนน แต่ไม่เกินยอดใช้จ่าย เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขบัตรเครดิต 12 หลักสุดท้าย ส่งมาที่ 489 9777 อัตราค่าส่ง SMS ขึ้นอยู่กับเครือข่ายผู้ให้บริการของท่าน เฉพาะบัตรเครดิต TTB Reserve รับคะแนนสะสมพิเศษ 30% จำกัดคะแนนสะสมพิเศษ 50,000 คะแนนต่อท่าน ตลอดรายการส่งเสริมการขาย ลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอป ttb Touch หรือส่ง SMS กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว สินเชื่อรถยนต์ใหม่ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง 5.21% ถึง 10%ต่อปี บัตรเครดิตใช้เท่าที่จำเป็น และชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนด จะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16%ต่อปี Hashtag ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต TTB Drive ช่วยภัยน้ำท่วม ทุกๆ การสมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ในงาน Motor Expo 2025 ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2568 ท่านจะมีส่วนในการร่วมบริจาค 100 บาท ส่งต่อความช่วยเหลือ ไปยังผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ โดย 1 สัญญาเท่ากับ 100 บาท หรือจะร่วมบริจาคกับโครงการปันบุญ โดย TTB ซึ่งบริจาคตรงถึงศิริราชมูลนิธิ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม และลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าของยอดบริจาค สแกน QR Code บริจาคเงินออนไลน์ผ่านปันบุญ โดยสิทธิลดหย่อนภาษี จะเป็นของชื่อเจ้าของบัญชีที่โอนบริจาค และข้อมูลการบริจาคแบบ e-donation จะถูกส่งไปกรมสรรพากรโดยอัตโนมัติ เพื่อประกอบการลดหย่อนภาษีประจำปี สมชื่อจริงนะดีลดีให้สุดใจ รีบแวะมากันแล้วกันนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้จาก TTB Drive เฉพาะที่ Motor Expo ครั้งที่ 42 นั่นเองครับ